ก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับทีมงาน บี ที เจริญมอเตอร์นะครับกับวันที่ สิบเก้าพฤษภาคมนะครับผม ก็เดินทางมาเจาะน้ำนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็จะอยู่กับสวนทุเรียนนะครับ สองสาม เดือนก็จะอยู่กับสวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จบไปที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มลงท่อกันพังนะครับสี่นิ้วหนา แปดจุดห้า นี่นะครับผม ท่อเรียงอยู่นะครับผมกำลังลงนะครับ สุดพื้นนะครับ น้ำนะครับบ่อนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรนะครับต่อชั่วโมง ก็จะใช้ submerse สองแรงม้านะครับยี่สิบแปดใบนะครับสูบขึ้นมาท่อนิ้วสอง สิบสามจุดห้านะครับผม แต่ตอนนี้กำลังวงเรื่องอ่าไฟฟ้าอยู่นะครับ ว่าจะพอไหม เพราะว่าสวนพี่เขาก็เกือบยี่สิบไร่นะครับผมเป็นทุเรียนทั้งนั้น ก็ฝากติดตามผลงานนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับช่างตู่บาดาลแล้วก็ในเพจ Facebook ช่างตู่บาดาลนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งผลงานนะครับลูกค้าก็กำลังคุยกันว่าจะเจาะต่อเพิ่มอีกสักบ่อหนึ่งนะครับ เผื่อหน้าแล้งนะครับเพราะว่าแล้งที่ผ่านมาก็อาการหนักเหมือนกันนะครับ ใบร่วงนะครับน้ำไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้ที่จันทบุรีเจาะเพิ่มทุกสวนนะครับ จากมีอยู่แล้วสองนะครับก็เจาะเพิ่มอีกสองนะครับ เพื่อที่จะสต็อกน้ำไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ เพราะเวลาฉุกเฉินจริงๆแล้วนะครับช่างเจาะติดงานติดคิวเป็นเดือนสองเดือนนะครับเอาไม่ทัน ผลผลิตของท่านก็จะเสียนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เข้ามาเจาะให้ลูกค้าก็รอคิวเป็นเดือนเหมือนกันนะครับต่อละเจ้านะครับผม ลงสุดพื้นนะครับผม ทีมงานช่างโอนะครับผม ลงท่อโดยประกับนะครับทีมนี้ ก็ส่วนท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะเจาะน้ำบาดาลหรือจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็โทรหาช่างตู่ได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า สอง ห้า หก ห้านะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับ วันนี้ก็ ขอตัวนะครับทำงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ